ที่ว่าวัดเกาะบ่อพันขันรัตนโสภณเป็นสถานที่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่สมเด็จพระสังฆราชจากประเทศศรีลังกานิกายสยามวงศ์ได้ทรงอธิษฐานและก็ได้ประทานพระบรมสารีริกธาตุให้ท่านเจ้าคุณญาณโพเจ้าวาดวัดอภวันท่านอัญเชิญมาลงนั่งเครื่องบินมาลงที่อุบลและก็ชาวบ้านก็นำขบวนไปแห่อัญเชิญเข้ามาประดิษฐานที่องค์พระพุทธสหัสขันธ์มหามุนีนาถพุทธรูปใหญ่ที่เราเห็นให้เป็นที่สักการะบูชาญาติโยมก็เราที่มาบ่อพันขันหลังจากที่มาขอพรเจ้าปูพานเจ้าพ่อบ่อพันขันเทวารักษ์ผู้พิทักษ์พื้นที่นาเกลือบ่อพันขันแห่งนี้แล้วก็แวะเข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุกันบ่อพันขันแห่งนี้แดนศักดิ์สิทธิ์เชิญมวลมิตรสักการะพระองค์ใหญ่ร่วมขอพรปู่ผ่านท่านแผ่โชคชัยนาคอยู่ใต้ผืนดินสิ้นลิทามองข้างเกาะบ่อพันขันใสดังแก้วล้วนแล้วแต่อานุภาพมเหสวนประชาชนดื่มหายโรคทุกกระบวนจึงขอชวนท่านผู้รู้อย่าดูดายพระโมคคัลลาปราบนาคประทับบาทพร้อมปราสาทตาจีวรอ่อนซ้อนหลายเกิดแผ่นหินเป็นล็อกๆดูเรียงรายเป็นประกายหินขันหมากสากโบราณบนศาลเจ้ามีแก่นขามอันลือลั่นอายุเป็นพันปีปลายชี้อยู่เรื่องเล่าขานว่ามีอยู่ตั้งแต่ปู้ไม่มีผุปวกไม่กัดเป็นอัศจรรย์มาเถิดหนามาช่วยกันพัฒนาชาวทุ่งกุลาอย่าได้นอนหลับไหลหลงจงตั้งจิตปณิธานเจตจำนงยอยกมือเหนือบาทพระศาสดาจารย์